โอเคค่ะ ลูกน้องหัวหน้าไม่ใช่เป็นคนตัดสินใจ คือให้ลูกน้องร่วมตัดสินใจทั้งหมด หัวหน้าไม่ใช่เป็นคนตัดสินใจ ซึ่งเราอาจจะบอกว่า เอ้ย วิธีการแบบนี้บางทีมันก็ใช้การไม่ได้ ไม่ประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าลูกน้องอาจจะขาดประสบการณ์ ลูกน้องอาจจะไม่มีความรู้ในเรื่องที่ทำเพียงพอ ถ้าให้ลูกน้องตัดสินใจเนี่ย งานมันจะไม่เสร็จนะ ผลลัพธ์มันจะไม่ได้นะ เป้าหมายมันจะไม่ถึงนะ คือไม่คิดเชื่อมั่นในความคิดของลูกน้อง ดังนั้นแปลว่าลูกน้องที่จะอยู่ภายใต้หัวหน้าที่ทำงานแบบเบิร์ดเบิร์ดเนี่ย ลูกน้องต้องเก่งมาก ลูกน้องต้องมีประสบการณ์ เท่าเทียมหรือทัดเทียมกับหัวหน้าถึงจะสามารถทำงานได้ แล้วแต่ถ้าเกิดลูกน้องเนี่ยมีความสามารถไม่รู้ไม่มีประสบการณ์ ถ้าหัวหน้าใช้เป็นคนแบบนี้หรือใช้การตัดสินใจแบบนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือหน่วยงานอาจจะเกิดผลเสีย เพราะว่าเป้าหมายไม่บรรลุนะคะ ไร้ประสิทธิภาพนะคะ เราผ่านมาสามอย่างรูปแบบของการเป็นหัวหน้า เราก็จะเห็นว่าแต่ละรูปแบบเนี่ยค่ะ ก็คือมีทั้งข้อดีและมีทั้งข้อเสียนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นผู้นำแบบมีกลยุทธ์ ตอนนี้ก็จะเริ่มใช้คำพูดในแนวนี้มากขึ้นว่าหัวหน้าแบบมีกลยุทธ์นะคะ เป็น strategic leadership นะคะ เพราะว่าหัวหน้าตอนนี้ค่ะ เริ่มรู้ว่าการลูกน้องเราเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกจากเวลาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเราบอกว่า เออ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงนะ เธอจะต้องทุ่มเวลาให้ทำงานนะ เธอจะเอาเวลามาใช้เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้ อันนี้คือ ideal คือแบบว่า เอ่อ เรียกว่าความเป้าหมายสูงสุด แต่ในความเป็นจริงอ่ะ มันไม่เกิดขึ้น มันไม่เกิดขึ้น เพราะว่าเราก็ยังคงต้องรับ Shopee โทรมาส่งของนะคะ หรือใช่ไหมคะ เคอรี่จะมาส่งของใช่ไหมคะ หรือบางทีโรงเรียนลูกโทรมาแจ้งรายละเอียดอย่างเงี้ย มันก็ยังจะต้องมีรายการของงานส่วนตัวเข้ามาใช่ไหมคะ หรือบางทีเพื่อนเราไลน์มานัดจะไปดูหนัง หรือต้องตอบคอมเมนต์ใน Facebook หรือ ไอ จี แต่ผู้นำที่เป็น strategic leadership เนี่ยค่ะ เขาก็จะพยายาม balance เรื่องทั้ง work แล้วก็ after work